ดีได้ ที่เรียกกุฏิมหาอุดคือมีแต่ประตูทางเข้าไม่มีหน้าต่างทำไมถึงเสริมสร้างบารมีได้ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่เล่นของหรือโดนของมาเรียกว่าพวกเดรัจฉานวิชา เขาจะไม่เข้ากันถ้าใครได้เข้าไปแล้วมันได้ครอบแก้วบางอย่างมันได้เสริมสร้างบารมีของตัวเราเองได้ ที่พลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดี เคยเห็นพระปางไสยาสน์ใช่ไหมแต่เคยเห็นนอนตะแคงซ้ายไหม นี่ละวัดนี้มี เพราะฉะนั้นต้องเริ่มจากหลังนี้ นี่ละพระปางไสยาสน์ตะแคงซ้ายจะพลิกชะตาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีได้ เมื่อเราไหว้นี่เสร็จแล้วมาไหว้พระปางไสยาสน์ตะแคงซ้ายต่อไปหลังที่สองทางนู้นก็คือจะเป็นรอยพระพุทธบาท นี่ละบางคนอยู่ที่นี่ครึ่งชีวิตยังไม่รู้เลย วัดนี้มีรอยพระพุทธบาทสองร้อยกว่าปีเพิ่งเปิดให้ชมเป็นทางการเมื่อปีห้าเจ็ดนี่เอง เพราะฉะนั้นหลังต่อไปก็คือปางถวายพระราชทานเพลิง หรือเรียกว่าปางปรินิพพาน เคยเห็นไหมที่เป็นรูปโลงศพและเท้ายื่นออกมา นี่แหละวัดนี้มีหลังที่สามเพราะฉะนั้นปางนั้นเรียกว่าปางปรินิพพาน ครั้งที่พระพุทธเจ้าท่านได้มรณภาพ การที่พระพุทธเจ้าท่านมรณภาพท่านรอสาวกของท่านในนั้นมีสามรูปคือพระนนท์โมคคัลลาและพระสารีบุตร การที่รอสาวกของท่านท่านได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ปาฏิหาริย์นั้นคืออะไรนั่นแหละคือเท้าที่ยื่นออกจากนอกโลงเพื่อให้สาวกได้กราบปลายเท้าท่านใดนั่นเอง เพราะฉะนั้นท่านรอสาวกพระอานนท์คิดว่าน่าจะได้ถึงเวลาการประชุมเพลิง พระอานนท์จุดไฟเท่าไหร่ก็ยังไม่ติด ท่านรอสาวกของท่านอยู่หนึ่งรูป นั่นก็คือองค์พระมหากัสสปะ เพราะฉะนั้นพระมหากัสสปะเป็นพระที่ว่าชอบความสันโดษ ท่านไปไกลที่สุดและได้มาช้าที่สุด เมื่อองค์พระมหากัสสปะได้ก้าวมาถึงพระรำพิธีได้มากราบนมัสการกล่าวโหสิกรรมซึ่งกันและกันขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เพียงแค่เงยหน้าขึ้นมา ไฟก็ลุกขึ้นติดเอง เพราะฉะนั้นปีหนึ่งจะมีวันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชาจะเกิดขึ้นในการเวียนเทียนครั้งที่สองของทุกปี เวียนเทียนครั้งแรกของปีไปแล้ว ต่อไปจะมีเวียนเทียนอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นพระต่อไปนั่นแหละก็ถือว่าเป็นวันอัฐมีบูชา จะมีเวียนเทียนกันรอบพระอุโบสถหลังใหญ่หลังนี้คือจะเดินรอบใหญ่เลยทีเดียวแล้วปักธูปปักเทียนหลังที่สามโดยตรง เพราะวันนั้นวันนั้นถือว่าเป็นวันอัฐมีบูชา แล้วไปเวียนเทียนอีกทีนึงคือเข้าพรรษา เพราะฉะนั้นวัดนี้จะมีเวียนเทียนสี่ครั้ง แต่วัดอื่นมีแค่สามครั้ง ที่มีสี่ครั้งมีปางถวายพระราชทานเพลิง นี่แหละหรือเรียกว่าวันอัฐมีบูชา จะมีปางปรินิพพานอยู่ที่นี่ ส่วนหลังสุดท้ายก็จะเป็นพระปางไสยาสน์ที่เราได้กราบไหว้กันทั่วไป เพราะฉะนั้นนั่นก็คือจะนอนตะแคงขวา การที่ไปไหว้พระวัดใดก็ดีให้ไปซ้ายมือเราเสมอนั่นแหละคือเดินตามพินาขบวนถ้าเราได้เดินทวนเข็มนาฬิกาก็จะถือว่าส่งศพขึ้นเมรุ เพราะฉะนั้นเราไหว้ทรงพลังไปไหว้ตำรายาขอสุขภาพมาขอโชคขอลาภพิจารณาชีวิตจากร้ายกลายเป็นดีไปขอบารมีรอยพระบาทไปขอบารมีปางปรินิพพานค่อยไปขอบารมีพระปางไสยาสน์หลังสุดท้าย เรียกว่าเสริมบารมีให้เราก่อนกลับบ้าน อ่าทุกคนเชิญไปไหว้ได้เลยจ้า